ตั้งแต่กลับไทยมีเมนูในหัวเยอะมากนะคะ แต่พอเจอแดดข้างนอกเท่านั้นแหละ คือไม่ใช่ว่ากลัวผิวเสียหรืออะไรนะ เพราะว่าแก่งไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่เพราะว่าข้างนอกมันร้อนมากๆเลยค่ะ จนบางทีกลับมาจากตลาดก็ไม่อยากถ่ายคลิปอะไรต่อแล้วอะ อยากอาบน้ำเย็นๆแทนมากกว่า มื้อเย็นวันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ง่าย เรียกว่ามีอะไรในตู้เย็นก็คือเอาออกมาทำหมดเลย ดูจากวัตถุดิบทั้งหมดที่มีแล้วไม่ว่าจะเป็นปลาจากวันก่อนที่เอามาทำปลานึ่ง แล้วก็ขนมจีนจากที่ตำส้มตำไปเมื่อวาน แก่งก็เลยคิดว่าจะทำเป็นเมนูเมี่ยงปลาทอดค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้คลิปในช่องแก่งจะมีแต่ของแซ่บๆเนาะ แล้วทุกคนชอบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคลิปชอบฟีดให้เห็นตอนกลางคืนไปอีกใช่ไหมคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะอยู่เมืองไทยบ้านเราหาซื้อหากินง่ายอยู่แล้วแหละ เมื่อวานขับรถผ่านเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ๆก็นึกถึงสมัยเด็กที่ชอบไปเล่นน้ำคลองแถวบ้านกับเพื่อน มันเป็นคลองที่ไม่ได้ลึกอะไรนะคะ แบบที่เรายืนได้อะ แถมน้ำก็ไม่ได้ใส แต่ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นเรื่องที่สนุกที่สุดเลยมั้ง เออทุกคนคือเวลาที่แก่งเล่นน้ำอะแบบน้ำที่มันไม่ใสแบบที่เรามองไม่เห็นเท้าตัวเองอะจะชอบรู้สึกหวาดเสียว รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรอยู่ในน้ำแน่ๆ feel แบบหนังอนาคอนดาค่ะ ยิ่งถ้าพื้นใต้น้ำเป็น feel โคลนตมอีกนะ โอ้โห ความคิดจะไปไกลมากๆเลย แก่งก็เลยสงสัยอยากถามทุกคนว่ามีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวเย็นก่อนไว้ทุกคนมาตอบกันด้วยนะ
อืมแม่นมากเลยแบบนั้น
จ้ะ
อืมเขาเอิ่นว่ากรอบนอกนุ่มในนี่นี่นี่ปฏิโทน่ะเห็นบ่
อืมอร่อย
น้ำจิ้มแซ่บขนาดอืมสิบคะแนนเต็มปากเต็มคำที่ให้สิบอีกก็คือว่าไม่ได้จ่าย
อืม
<laughs> ไม่ได้จ่ายตังค์แล้วอร่อยสิบไปโลด
คนถามเข้ามาว่าทำไมแม่ไม่ตื่นกล้องเลย
แม่เป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมอย่างเช่นที่โบสถ์หรือที่คริสตจักรอะค่ะเวลาที่เราเราเราสอนเด็กเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็จะมีการถ่ายทำกับเด็กเล็กมั่งอะไรมั่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาอืม
แล้วตอนเรียนจบแรกๆอยากเป็นอะไรนะ
แม่อยากเป็นครูสอนเด็กอนุบาลแม่แม่ชอบอยู่กับเด็กเล็กๆเหมือนเด็กอนุบาลเนี่ยคือชอบชอบมากๆเลยอะ
อืม
แต่ความฝันก็ไปไม่ถึงแต่ว่าปัจจุบันก็อยู่กับเด็กๆที่โบสถ์ค่ะ
ก็เป็นครูสอนเด็กไงไม่มันก็หมายถึงความฝันก็ถูกเติมเต็มแล้วไงใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ฮัลโหลลูกเขยดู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 
ฮัลโหลรู้เคยอีกแล้ว
ดูคุณคุณลูกเขยดูกรอบนอกนุ่มในไม่มีตาจ้องด้วยแซ่บนะอืมแซ่บ
แซ่บจริงๆใช่ไหมล่ะ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
แล้วแซ่บอีหลีบางอย่างแม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ครึ่งของเขาอะ
ไม่แต่แม่เก่งอาหารอีสานไง
แต่แม่ก็จะถนัดแบบของแม่เองอืม
โอเคทุกคนขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Have a good day ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย